สวัสดีครับ AB Premium Motor Hot Deal Hot Promotion ครับ วันนี้ผมเอาใจสายประหยัดครับ มันคือ BMW ห้าสามศูนย์ อี ครับ ตัว Plug-in Hybrid ครับ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเบนซินไฟฟ้าครับ เหมาะกับยุคเหมาะกับสมัยมาก ๆ นะฮะ เดี๋ยวนี้ณปัจจุบันคนเริ่มเปิดใจให้กับตัวรถที่เป็น Plug-in ไฟฟ้า ใช้พลังงานไฟฟ้าเพียว ๆ ได้เลยครับ ไปกลับประมาณ ห้าสิบหกสิบ โล ไม่ต้องงอน้ำมันเลยนะครับ รถเนี่ยคันนี้เป็นโฉม Luxury ครับ เป็นโฉม Luxury ปี สองพันสิบแปด ครับ ประตูดูดมาครบหมดทุกอย่าง ภายในเป็นสีน้ำตาลแบบมัสตาร์ดนะครับ ตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตนะฮะ ตัวพวงมาลัยแบบ multifunction เลย แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้น เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ใหม่มากผมบอกเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับสำหรับตัว BMW ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้เป็นตัว Luxury นะครับ รถปี สองพันสิบแปด ครับ ราคาที่ AB Premium เปิดไม่ได้แรงเลยครับ อยู่ที่แค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษครับ เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำๆแบบนี้นะครับ ใครซื้อไปสามารถปิดก่อนได้เลย ปิดแล้วนะครับ ดอกเบี้ยที่เหลือหั่นเหลือครึ่งเดียวครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ โทรเข้ามาเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 AB Premium Motor เปิดบริการทุกวันครับผม